กำลังตั้งกล้องกัน
สิบห้าเลยนะ
อุ้ยหลายกล้องจังเลย
เร็วๆจะกินไม่ทันแล้วเนี่ย
ทำไมหลายกล้องจังเลย
สิบห้าเลยนะ วิบีอยากจะถ่ายด้วยเหรอติดบีอ่ะ
ถ้าปีอยากถ่ายด้วยเก็บตังค์บีนะ
วิกล้องพี่หญิงสวยเดี๋ยวพี่มา
สวยที่ไหนมันจริงมากเลยกล้องพี่อ่ะ
หลายกล้องมากเลย
ไหนกล้องพี่มายิ้มสวยยอ
อ่ะทุกคน
ไปติ่งไม่ขึ้นว่ะ
ยิ้มเลยยิ้มยิ้ม
ไม่ขึ้นแล้วว่ะ
เอามาพร้อมยัง
วิดีโอวิดีโอ
วิดีโอเหรอไม่น่ากินมากเลย อะไรนะ
น่ากลัว
พร้อมยังพร้อมยัง ไปอยู่ฝั่งนู้นให้หมดเลยไปอยู่ฝั่งนู้นให้หมดเลย
ตายก่อน
อืม ไปอยู่ฝั่งนู้นไปอยู่ฝั่งนู้น จะกินได้ได้กินตอนไหนเนี่ย
อืม
เอาเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
ครบยังครบทุกกล้องยัง
อ่ะพร้อมยังพร้อมยังนี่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 กล้องกล้องก่อนอยู่นี่มา
นั่นไงนั่นไงคนถ่ายอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่เอา
เอางั้นอันนี้อันนี้ไม่เอาเหรออันนี้ไม่เอา
เอา เอาหนึ่ง
เอากล้องพี่หญิงไหม
นี่ตั้งแล้วตั้งวิดีโอแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
เอามาเห็นหน้าเห็นหน้าเห็นเห็นตัวอะไรแบบ
เอาเก้าอี้หายอ่ะ
ต้องไปฝั่งนู้น
เก้าอี้หาย
สามสี่ยัง
เออนะเห็นแค่นั้นอ่ะ
เอาแค่นี้พอคนเดียว
เอาไปเอาแล้วไม่เอาพวกเราเลยเหรอเอา เอาละแอมมันก็ได้
ตัวอ้วน
อันนี้ไม่ได้นี่กินไม่หมดหรอก
อะไรอยู่
เรายืนเนี่ยเรากลัวอ้วน
ห้าสี่สามสองหนึ่งล็อก
โชโย
Happy birthday
โชโย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
โชโย
to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เป่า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 
ปีนี้ให้
ขอให้รวยขอให้สวยขอให้ผัวเยอะ
ขอให้พรจงเป็นจริง
ๆ
เป่า
พัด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 อมเทียนอมให้หมดอมให้มิดอมให้มิด
ดูดดูดดูด กินได้ยัง
เอาไปเลยยังไม่จบเลยพี่สุยังไม่จบเลยมีอีกมีอีก
ชอบกินมะพร้าวใช่
อะไรอย่าง
ของขวัญ
โอ้
ทำไมเตรียมไวจัง
ของของขวัญอ่ะ
ยอุ้ยทำไมเร็วจัง
ของเชียงใหม่เชียงใหม่
อุ้ยขอบคุณค่ะ
อุ้ยถ่ายรูปด้วยสิถ่ายรูปด้วย
เชียงใหม่ เชียงใหม่เอามาจากไหน
เรา ถ่ายรูปถ่ายรูปส่งมอบส่งมอบ
ใครไปเชียงใหม่มา
เขามีของขวัญเร็วจัง
อ๋อคอลเลคชันเชียงใหม่เหรอ
เออ
อะไรหรอ
ค่ะ
ไหนเชียงใหม่
อ๋อข้างในไม่ใช่ออเรนทัล
อ้วนไหม หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง โอเค
เออกล้องไอเฟิร์นอะสวย
คนเดียวเหรอ คนเดียวเหรอ
สวยเลย
มัน
เนี่ย
ทันพอดี
เอาแล้วทำไมเราไม่ถ่ายรูปรวมอ่ะ
เออ
เออ
ต้องพี่ทศแล้วแหละ
มาถ่ายรูปรวมดิ
โอ้ก็จะได้กินเนี่ย
เออจะได้กินกี่โมง
กินก่อนได้ไหม
มันสามารถบีบหน้าพี่มาแล้ว
นี่ไงมันไม่มีดันมันไม่มีเค้ก
เออเราไม่ได้เอากล้องเราเลยว่ะ
อุ้ยสวย
พี่มาพี่มาอยู่ข้างหน้าแล้วพี่มาก็ถือเดี๋ยวหนูกับพี่อยู่ข้างหลังให้
เออกล้องเฟิร์นสวยว่ะ แล้ว
บีไปไหนล่ะ
ไม่ไม่นี่สำหรับ
ถ่ายจากทางนู้นเลย
สำหรับ
Oppo สามารถแปลง
อาจะถ่ายจากทางนี้เหรอ ก็ต้องไปทางนู้นอีก
เอาโป้มา
เดินตัวตัวเธอออกมา เออ
สรุปฝั่งไหนอ่ะ
ฝั่งนี้
อันนี้
เอาฝั่งไหน
ฝั่งนี้ จะบอกพี่ยังไงฝั่งนี้ อันนี้ปรับไกลอันนี้ปรับไกล เอาฝั่งนี้เอาฝั่งนี้
เอายังไง
อันนี้ปรับไกลอันนี้ปรับใกล้
จะได้
ปรับไกลกับปรับใกล้
เอาฝั่งไหนเมื่อกี้บอกฝั่งนี้
สวยอะพี่
ฝั่งนี้ก็ติดร้านนะ
ฝั่งโน้น
ฝั่งนี้ก็ได้ฝั่ง
เออพี่เขาจะอยู่ฝั่งโน้นถูกแล้วของหนูอยู่ฝั่งนี้
มานั่ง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 
ติดแล้วเนี่ย
เอาหน้าใกล้ๆนะ เอาติดเค้กด้วยป่ะ
อ้วนไหม
หนึ่ง สอง สาม
หัวใจ
หนึ่งสองสาม mini heart ด้วยไหม
mini heart ด้วยงานแต่งหนู
สอง สาม
ก็มีหัวใจด้วยนะ
กินเถอะกินเถอะ
โอ๊ยไม่เดินไปเดินมาแล้วเหนื่อย
เขาถ่ายการทำไมก่อน
อุ้ยน่ารักอ่ะ หนักด้วยประเด็น
มีมาด้วยกัน
นั่งไหนนั่งไหน
โอ้ยน้องต้องให้น้องก่อนน้องน้อง
อุ้ยทำไมคิ้วใหญ่ยังวะสวยไหม
อันนี้ให้ตัดสิบห้า
วันเกิดวันเกิดแฟนบีไง ให้บีด้วย
เอาบีไว้ในกล้องได้ไหม
หน้าแบบขาว
อุ้ยอุ้ยก็เอามาหมดแล้วคนไม่เอาช้อนหรอ
เป่า
เอาไปเอาไปเอาไป
นี้
เขาถามไปเป่าเทียนที่ไหนคืนนี้
เทียนที่ไหนใช่ไหม
ซื้อโทรศัพท์ให้เขาใหม่เลย
เดี๋ยวหนูไปเอามาให้ไม่เป็นไรกินก่อน
มีช้อนนะช้อน
เอาอะไร
เอาเดี๋ยว thank you ขอมีความสุขนะ เจอเนื้อคู่ไว
เขาจะให้ใครกินอ่ะมากอ่ะ เขาให้ใครกินมาก
กินมันแน่น
อร่อยอ่ะ
ๆร้านไหนอะ
พี่โทพี่โทนี่ของขวัญอะไรให้พี่
มันน่าครีมสับปะรดเอ้ยครีมมะพร้าวเลยค่ะมะพร้าว
มีอะไร
ถ้าไม่มีก็หารค่าเค้กมาพันหนึ่ง
ทางเลย
คนกันเอง
ตังมาไปเลี้ยง
ซื้อมาสองร้อยเอา
โอคุยะโอคุยะเลี้ยงโอคุยะหน่อย
เออว่ากูไม่น่าเดินมาเลย
ดูยะ
ไม่กี่บาทเองหมี
อร่อยมากอ่ะ อร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
ร้านไหนเนี่ย
เฟิร์นเฟิร์นก็ให้แอปหน่อยดิ
ร้านไหนร้านไหน
เฟิร์นให้แอปพากินหน่อย
เราเราไม่ตัดเยอะหรอก
เลิกอัดยัง
หายไปเลย
ไม่ใช่นั่นมันของ
ไม่น่าซื้อเลย
ใครวะเนี่ย
ดูดิ
ฟังทุกอย่าง
ทำไมสวยขนาดนี้วะ
สวยวะดีมากก็ไอ้ก็ไอ้เฟิร์นเหรอสวยเหรอ
คนสวยมาก
เฮ้ยเต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลยโอ้ยเต็มเต็มเลย
อ่า
กล้อง
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ไอโฟน
กล้องพี่เน้นชัด